เลสเล่พี่เล่นอะไรดีอะ พี่เล่นป่าใช่ไหม พี่แบบพี่อยาก จะโชว์ โอ้เอ้ย แค่พี่เล่นป่าทำมาเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่เรื่องโต เอ้ยมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ขออีกเม็ดได้ไหม ลิงอยู่ไหนนะ ไม่กล้าไปไหนเลย ของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อขออนุญาตเลย ไอ้ยอมเฉยจบละ โห นี่เมดหรือหัวธนูเนี่ยถามจริง หัวลูกศรหรือเปล่าโทษที เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดนสตันอะไรนานขนาดนั้นนะ ทำไมมันสตันนานขนาดนั้นนะ เขินเลย มีอีกปะจ๊ะ ขอแบบแม่นๆได้ไหม จะบอกนะว่าเกมนี้มี perk อะ ทำไมมันซูมแล้วมันเห็น ไอ้โดนจริงไปละ ป้อมก็ป้อมเหอะลาก่อน ลิงอยู่ไหนครับ ลิงไม่อยู่ไม่อยู่ที่ไหนทั้งนั้น น่ากลัวเหลือเกิน ลิงอยู่ล่างแครี่กลางโอเคได้ป้อม จะได้นูปูนหรือเปล่านะ นั่นแน่ skill หนึ่งไปแล้ว เมื่อไหร่จะส่งหัวใจ ส่งหัวใจหน่อยจ้า โอเคเปิดหัวใจ โอ้เปิดหัวใจแล้วก็ไม่กล้าเข้า กิ้ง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  กิ้งเล่นแน่นอนจังหวะนี้ นั่นแหละครับคนอยากคิว สวัสดี สวัสดีนะฮะ แม่งเอ้ยบุตรอ่าน บุตรอ่าน พี่กำลังเท่ตั้งนานอะไรเดี๋ยวจะสมัย บ้านช่องไม่กลับ อยากคุ้มค่าอยากโคตรคุ้มค่าก่อน ค่าเลย โทษ hayate ไม่เป็นไรครับเล่นกันสนุกสนุกนะ จะสนุกกว่านี้ถ้าไม่มีคนแช่งอย่าแช่งพี่ได้ไหมพี่แค่ไม่กลับบ้านพี่ต้องการความคุ้มค่า ไปแล้วได้ป้อมแล้วสบายใจ อยากได้ไหมอยากได้ดังไหม ตาได้ปะ มาไหม ก็มาดิครับ อันแน่อะไรของเขาอะไรของเขา งงเบยนี้ มาเลย เกือบจอยกดเกือบบอลลอด โอ้ยขอโทษที่พี่ไม่บังนะ แค่พี่เอาตัวรอดให้ได้พี่ก็จะกรี๊ดอยู่แล้วเนี่ย เอ้ยล่วงล่วง ลิงก็ลิงเธอตอนนี้ โดนซูมโดนซูมแน่ๆไม่ใครก็คนนึงอะ เพราะไอ้นั่นมันเล็งใส่สะดือรอแล้วไอ้นั่นไง แล้วเล็งถูกคนด้วยนะ <laughs> หมดแต่ซูม แต่ต้นเกมมันซูมแม่นมาก ซูมอยู่นั่นน่ะโดนทุกเม็ด เฮ้ย MVP ชาวะ ตกใจเลย นี่ damage น้อยกว่าไอ้ชากันเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ